เราเรียนรู้ในเชิงทฤษฎีมา หลายครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้คือถึงเวลาแล้วครับที่หลายท่านอาจจะลองทำตามไปพร้อมๆผมนะครับในการลงมือใช้เลย แล้วก็ผมเลือกเอ่อเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติตามไปด้วยนะครับ แล้วท่านจะได้ข้อมูลจริงสำหรับธุรกิจของท่านเลยนะครับ ก็วันนี้อยากจะให้การเรียนออนไลน์นี้ได้มีการลงมือปฏิบัติจริงนะครับ เพราะฉะนั้นคืออยากให้ทำตามไปด้วยกันเลยนะครับคาดหวังว่าในบทนี้ท่านจะได้ลงมือปฏิบัติและได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับธุรกิจของท่านจริงนะครับ โดยเริ่มจากแบบนี้นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้งาน เอ ไอ เนี่ยผมแนะนำว่าเบื้องต้นอยากให้ลองเข้าใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะครับ คือตัวที่เราเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ไม่อยากให้ท่านใช้โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพราะว่าอาจจะเนื่องด้วยหลากหลายมุมมองเนาะเรื่องของข้อจำกัดด้านมือถือนะครับ หรืออาจจะต้องใช้พื้นที่ในอุปกรณ์มือถือของท่านนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นรูปแบบของแอปพลิเคชันเนี่ยมันตามมาซึ่งความสามารถหรือสมรรถนะของแต่ละมือถือด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าท่านไม่ได้ต้องดาวน์โหลดลงมาในเครื่องอุปกรณ์มือถือของท่านนะครับ เข้าผ่านเว็บไซต์เนี่ยก็น่าจะเหมาะสมที่สุดในตอนครั้งที่เราจะเริ่มต้นนะครับ การเข้าใช้งานผ่านอุปกรณ์มือถือผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นมือถือในฝั่งของ Android อาจจะลองใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ที่ชื่อ Chrome นะครับ หรือถ้าเป็นทางฝั่ง iOS iPhone ก็จะเป็นทางฝั่งเบราว์เซอร์ที่ชื่อ Safari นะครับ เข้าใช้งานผ่านส่วนนี้นะครับจะดีที่สุดนะครับ ไม่แนะนำให้เข้าใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชัน Google ด้วยนะครับ แนะนำให้ใช้อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์อย่างเดียวนะครับ จะดีที่สุด จะดีที่สุดสำหรับ เอ ไอ ยุคนี้ก็คือ Google Chrome ครับ เพราะว่าทุกตัวปัจจุบันนะครับ เอ ไอ เนี่ยสามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานด้วยการ กรอกอีเมลของท่าน ซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้ามี Gmail เนี่ยเข้าใช้งานได้เลย และเช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านเลือกใช้ Google Chrome มันจะทำการเชื่อมโยงหรือ sync กับระบบของ Gmail อยู่แล้ว ดังนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าท่านเข้าใช้งาน เอ ไอ ที่เป็นทางฝั่งของ Google ท่านแทบจะไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเลยนะครับ แค่กดเลือกไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วท่านเข้าใช้งานได้ทันทีนะครับ ผมพาไปดูตัวอย่างนะครับ ถ้าวันนี้ ประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์คืออะไรครับ ท่านสามารถเปิดได้หลากหลายแท็บนะครับ นั่นหมายความว่าท่านเปิด เอ ไอ ตัวหนึ่งค้างไว้ ท่านสามารถสวิตช์หรือสลับไปใช้ เอ ไอ ตัวอื่นๆได้นะครับ เพราะประโยชน์ของตัวอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ ลองเทียบเคียงกันกับถ้าท่านมีแอปพลิเคชันวันนี้ท่านต้องการใช้ เอ ไอ สัก สาม ตัวหรือ สี่ ตัวเนี่ยนะครับ ท่านต้องดาวน์โหลด เอ ไอ ทุกตัวลงติดตั้งในเครื่องนะครับ แล้วเวลาใช้เนี่ยท่านก็ต้องไปเปิด เอ ไอ แต่ละตัวในเครื่องท่านนะครับ อันนี้ก็จะอาจจะเสียเวลารวมถึงต้องใช้สมรรถนะเครื่องมือถือของท่านที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแต่การใช้อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะครับ เราสามารถสลับแท็บต่างๆได้ ถ้าอยากลองใช้ เอ ไอ หลายๆตัวในเวลาเดียวกันเนี่ยก็แค่เปลี่ยน เว็บไซต์ไปเท่านั้นเองนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือ Safari ก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับ สามารถที่จะเข้าใช้งาน เอ ไอ แล้วก็สลับแท็บนะสลับหน้าจอเพื่อเข้าใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับ